เหรียญนี้นะครับเพื่อนๆคล้ายกันจนแยกไม่ออกนะครับ คล้ายกันจนแยกไม่ออกนะครับ เพื่อนๆที่มีโปรดดูให้ดีๆนะครับ วิธีการสังเกตนะครับ เหรียญห้าสิบปีนะครับซอะไรนะสสสชโอเคสสชนะครับ ย่อมาจากอะไร เดี๋ยวเราจะมารู้กันเลยนะครับ เพื่อนๆเหรียญหนึ่งนะครับ จะเขียนว่าห้าสิบปีนะครับสำนักงานกรรมการนะครับ พัฒนาและ เศรษฐกิจนะครับ และสังคมแห่งชาตินะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เขียนว่า หกสิบ ปีนะครับสำนักงานนะครับกรรมการพัฒนาสังคมและการเศรษฐกิจแห่งชาตินะครับ เหรียญนี้กับเหรียญนี้นะครับ จะว่ายังไงได้ล่ะครับ ห่างกันทั้งหมด สิบ ปีนะครับ เพื่อนๆก็จะแยกกันไม่ออกนะครับ และที่สำคัญเขาทำมาคล้ายกันมากนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับโปรดสังเกตนะครับว่ามันเป็น ห้าสิบ ปีนะครับ หรือ หกสิบ ปีนะครับ ตอนนี้ที่มีก็รีบดึงออกมาดูได้แล้วนะครับ ว่าเป็นเหรียญ ห้าสิบ ปี หรือนะครับ หกสิบ ปีนะครับ เพื่อนๆ เป็นเหรียญเดียวนะครับ ในชุดนี้ที่ทำให้นักสะสมเนี่ยงงกันมากเลยนะครับ แต่ว่าก็ว่าไปเลยนะครับ เพื่อนๆสำหรับเหรียญนี้นะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับสำหรับเหรียญ ห้าสิบ ปีนะครับ ดูให้ดีนะครับ เพื่อนๆอย่าไปจำผิดกับ หกสิบ ปีนะครับ เพราะ หกสิบ ปีนี่จะแพงมากๆเลยนะครับ เหรียญ ห้าสิบ ปีตัวเนี้ยอ่าถูกนะครับ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเอง เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเอง แต่ไอตัวเนี้ยหายากเดี๋ยวมาเฉลยกันคลิป ท้ายๆนะครับ เพื่อนๆดูไล่ไปดูเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ คลิปท้ายๆว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่านะครับกดติดตามกันก่อนนะครับ กดติดตาม พอเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็จะเห็น ไอ ดี และเบอร์นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่สนใจ เจ็ดสิบ บาทเหรียญนี้นะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะช่วยตอบเร็วๆเร็วๆเลยนะครับ หายากมากนะครับ ยอมครับยอมแบ่งครับยอมแบ่งครับเพื่อนๆเหรียญละเจ็ดสิบบาทครับ งดงามนะครับ เทวดาสามองค์นะครับ